จะอยู่ที่ใดใจผูกพันอันความรักนั้นไม่สางซาเปรียบดังสายธาราแห่งน้องพี่ ด้วยอุดมการณ์อันมั่นคงจักเทิดธงวิชาชีพนี้เพื่อศักดิ์ศรีของเราเภสัชกร
ครับผมชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัสร์ สุบงกชนะครับปัจจุบันสังกัดอยู่สาขาวิชาเภสัชกรรมคลินิกนะครับ สำหรับความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับผมมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเภสัชบำบัดแล้วก็ยามะเร็งนะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องวิจัยอยู่ด้วยกันหลายๆส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ Cancer Drug Development นะครับก็เป็นที่มาของงานวิจัยที่ ได้รับรางวัลนะครับซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับกลุ่มวิจัยเมลาโทนินนะครับหรือว่า Melatonin Research Group นะครับแล้วก็เราได้ทุนของสกวนะครับในงานวิจัยนี้เนี่ยคงไม่ใช่งานที่ผมกระทำ คนเดียวนะครับแต่เป็นการวิจัยในลักษณะของกลุ่มนะครับมีเภสัชกร ในหลักสูตรวุฒิบัตรนะครับเภสัชบำบัดเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้ผลการวิจัยนี้เกิดขึ้นนะครับ สำหรับงานวิจัยที่ได้รับรางวัลนั้นนะครับเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนิน นะครับซึ่งฮอร์โมนเมลาโทนินนี้เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ควบคุม life cycle แล้วก็ในเรื่องของการหลับการตื่นนะครับแล้วเราพบว่า จากการ review literature เนี่ยนะครับเมลาโทนินเนี่ยมันมีผลในการออกฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังมีฤทธิ์นะครับที่เป็นตัวต้านการเจริญเติบโตของมะเร็งนะครับว่าเป็นที่มาของการศึกษาวิจัยในตรงนี้นะครับเราอยากจะ พยายามนะครับศึกษาว่ามันมีสารเมลาโทนินในผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอะไรบ้างนะครับที่พอที่จะให้ประชาชนนะครับหรือ บุคลากรต่างๆเนี่ยนะครับได้สามารถรับประทานเพื่อป้องกันนะครับหรือในอนาคตเนี่ยอาจจะถูกนำมาพัฒนาต่อเป็นยานะครับโดยเฉพาะยาที่จะป้องกันอาการข้างเคียงจากการรักษามะเร็งหรือว่าแม้กระทั่งยาที่มีฤทธิ์นะครับในการต้านเซลล์มะเร็งเองนะครับ ครับจากการศึกษาเราพบว่านะครับผลไม้ในเขตร้อนหลายชนิดยกตัวอย่างเช่นสับปะรด ส้มแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับเป็น ผลไม้หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเมลาโทนินเยอะมากนะครับในการศึกษาของเราเนี่ยเราได้ลองเอา ผลไม้ปั่นสดนะครับแล้วก็กล้วยน้ำว้าปริมาณสองลูกนะครับให้อาสาสมัครสุขภาพดีรับประทาน นะครับแล้วภายหลังจากนั้นเนี่ยในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับเรามีการวัดระดับสารเมลาโทนินในเลือดนะครับเราพบว่าสารเมลาโทนินในเลือดหลังจากที่รับประทานผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะของการดูดซึมนะครับแล้วก็มีระดับของเมลาโทนินในเลือดเนี่ยสอดคล้องกับ ช่วงระยะเวลาที่เมลาโทนินมันหลั่งนะครับถ้ารับประทานในเวลาที่เหมาะสมนะครับเรายังพบว่า ในอาสาสมัครสุขภาพดีเหล่านี้เนี่ยนะครับเราได้วัด ลักษณะของอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นผลผลิตมาจากการรับประทานผลไม้เหล่านี้เนี่ยก็พบว่าสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดนะครับมีระดับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ การศึกษาชนิดนี้นะครับเป็นการศึกษาที่เรียกว่า Phase one Clinical Study นะครับซึ่งเป็นการศึกษาสำคัญที่สุดหรือเป็นการศึกษาพื้นฐานนะครับที่เขาเรียกว่าเภสัชจลนศาสตร์ในการที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าไปในการที่จะให้ผู้ป่วยนะครับได้รับประทานนะครับนี่ก็จะเป็นการศึกษาแรกๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเมลาโทนินแล้วก็จะนำไปต่อยอดในการที่จะพัฒนาเป็นยาต่อไปนะครับสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับการรับประทานผลไม้จำพวกนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลนะครับช่วยให้เพิ่มระดับสารอนุมูลอิสระจริงๆแล้วการรับประทานผักผลไม้เนี่ยนะครับนอกจากจะคาดหวังว่าจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเมลาโทนินแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีพวกวิตามินแล้วก็มิเนอรัลที่จะส่งเสริมให้สุขภาพดีอย่างไรก็ตามนะครับผลไม้ทั้งสามนี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลในเลือดน้ำตาลสูงสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้นะฮะสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะเบาหวานนะครับหรือว่าภาวะที่เกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอย่างไรก็ตาม คิดว่าในอนาคตเราคงจะมีข่าวดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับในการที่จะช่วย สร้างเสริมนะครับแล้วก็เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะครับสำหรับ ป้องกันภาวะต่างๆที่จะตามมาในอนาคตขอบคุณมากครับ